นี่สูสี สูสี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบ แล้วก็ FC ครับ โย่ มันดันเกียร์ได้เยิน มันโกง มันโกง มันดันไวกว่าเว้ย เฮ้ย โกงแล้วเว้ยเนี่ยนี่ เอา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวรถไถซิ่งครับ ดันเกียร์ได้มันโกงกันดอก โอ้โห มันดันเครื่องไม่มี มันโกง กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจเฟซบุ๊กบ่าวรถไถเงินล้านนำแน่กันเดียวกันนะครับเด้อที่ครับ คลิปนี้พาเบิ่งครับ น้องแหล่กับน้องสมคือเก่าครับ น้องแหล่ขับโดยไอ้หนุ่มเวทแดง 610 เพลาเดียว ราคาน้องสม ขับโดยเสี่ยเบียร์วน 95 พลังม้าเทอร์โบ ขับเคลื่อนบักกิ่งล้อสี่อันครับ น้องสมถืกขี้ดินเปียกอีกนะครับ บ่ติง อิหยังล่ะสาวแหล่ โอ้ เหยียบแฮงหลาย คันเร่งยังหลบทางหลังสมบูรณ์ เอา เบิ่งน้องสมทาครับ สั่งการว่าให้เหยียบแข่งน้องสมจักบาทเด้ บอกไอ้หนุ่มเวทแดงไว้เรียบร้อยครับ นั่น มันถ่าเอาตอนหน้าเขาได้นั่น <laughs> เออ นั่น มันโกงเขาอีกเหรอ เออ ถ่า ถ่า ถ่าก่อน บอกให้ถ่าน้องสม โอ้ย น้องสมสวดใบมีดมาล่ะ มันเคยทันกันบ่แน่น โอ้ โอ้ วันเฮลิคอปเตอร์ ป้า น้องสมใส่เพลาเดียวสิเป็นจั่งใดวะ ประเภทถอยหลังบ่ทันน้องแหล่ครับ น้องแหล่ไวกว่า ถ้าน้องสมถอยเกียร์ 3 เนี่ยแซงน้องแหล่ไปเลยนะ <laughs> เพราะแต่ว่าน้องแหล่นั่นไปเหยียบคักๆ นี่ โอ้ย ซ้ำน้องสมถอยเกียร์ 3 พุ้นเด้ครับ เอา น้องแลหยุมขี้ดินทราย น้องส้มหยุมขี้ดินเปียกๆ ซุ่มๆ มา แน่นอนของเขาอยู่เว้ย ตอนนี้น้ำหนักถ่วงน่าสิสมดุลกันนะพี่น้องนะ รวมไข่หำคนขับแล้วน่าสิอยู่ 4 ตัน กลางๆ เบิดสู่คู่สู่คนแหละครับ น้องส้มได้เปรียบควันหลายกว่า <laughs> คือใส่เกียร์ 3 ผมยังทันเขา เอา น้องแลหยุมมาก่อนอีกแล้วครับ เต็มโบก โอ้ ออกมาล้นๆ ครับ เอา ตามมาติดๆ สาวส้ม เอ้ย คักหลาย คักหลาย นาเบิดท่งเลิกไฮ่นี่ไฮ่เดียวครับ เพิ่นเลยสิไล่ให้มันสูงขึ้นมา แม่ใหญ่เป่งน้ำแล้วบ่ไปไสว่าซั่นพี่น้อง มาตุ้มกันอยู่นี่แล้วว่า เอาแล้วแต่ยายดอก เอา น้องแลมาอีกแล้วครับ บ่เหยียบ บ่เหยียบเลยเว้ย หิวข้าวบ่เพิ่นหานี่วะ เอา มาเบิ่งคันนี้ เบิ่งคันนี้ พี่น้อง เบิ่งคันนี้ โอ้ เต็มโบกเว้ย แน่นอนให้ เอาพลังเสียงหนุ่มๆมาอีกแล้วครับ สาวแหล่เฮา หอบเป็นหอบ เริ่มสิไล่ระดับเลยครับเริ่มบ่เหยียบแห้งเลย มา สาวสมบ้านหน้า โอ้ ได้หลายของเขาอยู่ แน่ เริ่มย้ายดินออกแล้ว อ้าวเพิ่นห้าหนึ่ง เอียงวะ ว่าแล้วคันเร่งมันเป็นลาลา มันผัก <laughs> ผมก็ว่าเริ่มหิวข้าวว่ามันคือบ่เหยียบรถว่ะ อ้าวเหลือคันเดียวบาน โอ้ยังอีกบวกใหญ่เติบอีเด้อยังสิเต็ม พอดีล่ะกับดิน วู้เสียงเทอร์โบเว้ย นาทีหนึ่ง โอ้ยหิวเข่าแล้วมันก็เศร้าเลยตัวนี้ อ้าวหอบมาอีกครับ โอ้ เสียงดุดันอีหลี เอา ว่ากันใหม่คลิปหน้าครับ เจ้าเวทแดง น้องแหล่เพิ่นพาจอดแล้วครับ เดี๋ยวให้น้องส้มไปเซามีแฮงแล้วกันจักหน่อยนะครับ จั่งว่ากันใหม่ สวัสดีครับผม